กลับมาที่ข่าวมีคมนะฮะก่อนจะไปติดตามเรื่องคดีต่างๆรวมถึงเรื่องเศรษฐกิจปากท้องในบ้านเราเพิ่มเติมมาดูสถานการณ์การเมืองรัสเซียยูเครนที่มีความคืบหน้าที่สำคัญ หลังจากที่เป็นประเด็นข่าวในสื่อตะวันตกมาก่อนหน้านี้นะ
ค่ะ
ในทำนองว่าโอ้โหนี่รัสเซียแพ้แล้วสมรภูมินี้สมรภูมินี้แล้วก็มีภาพ
อืม
การยอมจำนนที่มาริอูโปออกมา แต่สื่อตะวันตกตอนแรกก็รายงานว่าเป็นการ
อพยพ
อพยพย้ายนะแต่ยืนยันล่าสุดก็คือว่าเป็นการยอมจำนนนะฮะ นี่คือภาพจาก RT สื่อรัสเซียเป็นภาพมุมสูงฮะ เป็น footage ที่เปิดเผยออกมา ว่าทางยูเครนเนี่ยนะฮะ ยอมจำนนที่โรงเหล็กนะเป็นกองกำลัง Azov นะ นี่ฮะ ให้เห็นภาพมุมสูงเลยนะครับ ที่กำลังเดินภายใต้การควบคุมของทหารรัสเซียนะฮะ นักรบยูเครนกว่า250คนที่หลบซ่อนอยู่ในโรงงานเหล็กที่เมืองมาริอูโปมาตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ประกาศยอมแพ้แล้ว นะประกาศยอมแพ้แล้ว แล้วตอนนี้สื่อตะวันตกอย่างเช่น VOA ไทยนี่พาดหัวเลยนะ ว่านักรบยูเครนกว่า250คนในมาริอูโปประกาศยอมแพ้มอบตัวกับทหารรัสเซีย เห็นไหมฮะ
ค่ะ
คือตอนนี้เริ่มยอมรับแล้วว่าเป็นความพ่ายแพ้เป็นการยอมแพ้ นะฮะ นี่ แล้วในจำนวนนี้มีคนบาดเจ็บนี่ประมาณ51คนนะประมาณ51คน นักรบเหล่านี้ได้ยอมวางอาวุธแล้วมอบตัว เนี่ยลองดูเหตุการณ์นี้ฮะอันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่ง นี่ฮะ นี่คือคนไหนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็ได้รับการปฐมพยาบาลนะฮะ
ค่ะ ดูแลตามมาตรฐานสากลค่ะ
แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลจาก VOA ไทยเลยนะ การยอมแพ้ของทหารยูเครนเนี่ยถือเป็นการสิ้นสุดการต่อสู้ที่เมืองมาริอูโปล นะ โดยทางยูเครนเนี่ยประเมินว่ามีผู้เสียชีวิตหลายหมื่นคนที่เมืองนี้ฮะ นะคือพูดง่ายๆว่าตอนนี้เมืองมาริอูโปลเนี่ยทางฝั่งรัสเซียเนี่ยยึดกลุ่มไว้ได้แล้วนะ 100% แล้วถ้าอย่างนี้นะเพราะนี่คือกลุ่มน่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้ว แต่ที่น่าสนใจหลังจากนี้คือ ที่จับกลุ่มควบคุมตัวได้เนี่ยมีใครบ้าง แล้วเขาจะให้ข้อมูลอะไรกับฝั่งรัสเซียบ้างทีนี้
รัสเซีย
มีทหารต่างชาติ มีใครไหมระดับไหน มีต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องบงการไหมอย่างเงี้ย ก็คงจะมีค่อยๆมีข้อมูลออกมานะหลังจากนี้นะฮะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่มีความคืบหน้า ทีนี้ก่อนจะไปติดตามต่อฮะ